KUBOTA Smart Farmer Camp นะครับปี 2022 ก็ปีนี้เป็นปีที่ 8 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนไปจริงๆคูโบต้าเองอ่ะเคยจัดเกี่ยวกับแคมป์พวกนี้มาจริงๆ เราเริ่มตั้งแต่ปี 43 แล้วนะครับตอนนั้นใช้ชื่อว่ายุวเกษตร ไทยนะครับ ก็สำหรับปีนี้เองก็ จัดเราไม่ได้จัดมาอยู่สัก 2 ปีนะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็หยุดไป แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง วันนี้เราคิดแล้วว่าเรื่องของการที่ จะส่งเสริมนะครับ วันนี้ถ้าเราเรื่องพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ย ในเรื่องของการที่จะนำเข้าไปสู่เรื่องของการเกษตรเราเนี่ย ผมว่าน้องๆรุ่นใหม่เหล่านี้ครับ ก็คือคนที่จะไป สืบสานหรือว่าไปต่อยอดในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับสำหรับที่ไปช่วยรุ่น พ่อรุ่นแม่นะครับ มาช่วยในการที่เราพูดถึง การเอาเทคโนโลยีมาใช้ในภาคการเกษตร การเราพูดถึง Smart Farming เราพูดถึงเรื่องของ IoT ต่างๆ เนี่ย ผมคิดว่าน้องๆ กลุ่มนี้แหละครับ ก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกคือจะเป็นเมล็ดพันธุ์ นะครับ ในเรื่องของการที่เราจะสร้างพื้นฐาน ในการที่นำเทคโนโลยีมาพัฒนาเรื่องการเกษตรของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากเรื่องของ ความรู้เรื่องของการเกษตร เรื่องของ ความรู้เทคโนโลยีต่างๆ ในเรื่องของ เครื่องจักรต่างๆ ซึ่งวันนี้ ทุกท่านก็อาจจะได้ชมนะครับ วันนี้เขาเป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่เรามีนะครับ เราก็คิดว่า อีกส่วนหนึ่งเรามาสอนเพิ่มเติมเขาวันนี้เอาคนที่น้องๆเขาจะได้รับความรู้เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ รวมถึงเรื่องของการทำตลาด นะครับ ในเรื่องของออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเพราะเราพบว่า ภาคการเกษตรของเราเนี่ยหลังจากที่เรา ปลูกนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยแปรรูปก็ดีเนี่ย การตลาด น่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ ต่อยอดในเรื่องของ ที่เราบอก Smart Farming เราเน้นเรื่องของการที่ เราอยากให้เกษตรกรของเรามาทำเกษตรกรรม เกษตรกรรมในความหมายของเราก็คือทำเป็นธุรกิจนะครับ แล้วเขารู้จักที่ต่อยอดไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมคิดว่าวันนี้ 4 วัน 3 คืนเนี่ยน้องๆก็จะได้ เรียนเรื่องราวต่างๆ พวกนี้เยอะนะครับ จากทั้งเรื่องของที่ เขาเรียกว่าวิทยากรของเราเองนะครับ วันนี้อย่างตัวอย่างที่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากดีป้าเอง จากเซียไตนะครับเป็นพันธมิตรกันในเรื่องของเขาความรู้เรื่องของ เกษตรนะครับ เรื่องผักผลไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็แม้แต่เราก็จะเอานำคนที่ หลาย ๆ เรื่องใหม่ ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้าไปทำการเกษตรนะครับ เจ้าของไร่จันเรียนนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการตลาดออนไลน์คุณพี่โซอี้นะครับ แล้วก็หรือแม้กระทั่งเรื่องของ คุณวิภูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของที่ทำเรื่อง Meat Avatar นะครับซึ่งเป็น อนาคตในเรื่องของเอา พืชเนี่ยมาแทนเนื้อสัตว์นะครับ
กิจกรรมไฮไลท์ที่เราจะมอบให้น้องๆใน4 วันนี้มันมีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมไฮไลท์ อย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนนะครับ ก็คือเรื่องของ การเรียนความรู้นะครับได้ที่ได้ จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆ เรียกว่าเราทุกด้านนะครับ แล้วก็อย่างที่ผม บอกนะครับพี่ๆมาวันนี้ อันนี้เราถือว่าเป็นห้องเรียน นอกห้องเรียนที่อยู่นอกห้อง นะครับ พื้นที่ 220 ไร่ น้องๆจะได้มีโอกาสนะครับ วันนี้ลงมา เรียนรู้ทำจริง ๆ นะครับผมว่าตั้งแต่เรื่องของการเพาะปลูกเรื่องที่ เขาไปดูซิว่าไอ้เทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยมันทำได้ไง ได้ลองฝึกได้ลองใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่คูโบต้ามี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน การเพาะปลูกอะไรต่างๆเนี่ย การอธิบาย เหตุผลแล้วก็ หรือว่าทำไม แต่ละช่วงแต่ละขั้นตอนการเพาะปลูกเนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไร มีเทคโนโลยีเข้าไปใช้บ้าง หรือแม้แต่วันนี้ครับ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเดี๋ยวก็มีโอกาสได้ฝึกขับนะครับในอุปกรณ์ของเราที่เตรียมไว้วันนี้นะครับ เพราะตรงนี้ตรงที่ทุกท่านยืนอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นโซนที่ 10เป็นเรื่องของdriving school นะครับ หรือว่าทดลองฝึกหัดขับนะครับ ผมว่าได้หมดนะครับตั้งแต่เครื่องของเราจนกระทั่งถึงโดรนที่ มีหลายขนาดนะครับ ซึ่งน้องๆก็จะได้ประสบการณ์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไป ช่วยที่บ้านหรือว่าจะเขาก็ได้มีอย่างน้อยที่มีทัศนคติที่ดีกับเรื่องของการที่ เกษตรของเราการนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของการเป็นเราพูดกันเยอะเรื่อง smart farm วันนี้เขาก็จะได้มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์ตรงครับ
น้องๆพวกนี้เราคัดเลือกมาจากไหน
นี้ส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ระหว่างสักอายุสักประมาณสัก 19ถึง21 นะครับ ก็ประมาณสักปี 3 ปี 4 ปี 2 ปี 3 ปี 4 เนี่ยคณะหลักๆที่เขาจะเข้ามาที่สนใจนะครับ ก็จะเป็นคณะเกี่ยวกับเรื่องการภาคการเกษตร วิศวกรรมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทุกปีก็จะมีคนสมัครเข้ามาเยอะนะฮะแล้วเราก็ต้องผ่านการคัดเลือกเข้ามา
อืม
นะครับดังนั้นก็พอผ่านการคัดเลือกเข้ามา ผมก็จะว่าทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มีคนอยู่ประมาณสัก752 คนที่เคยมาผ่านแคมป์เรานะครับ แต่คนสมัครประมาณสัก 1,500 คนนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าต้องคัดเข้ามานะครับ คนที่มีความสนใจจริงๆ เพื่อ เรามองว่าอันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่เราจะไปต่อยอดนะครับ วิธีถามว่าเราแล้วคนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เอาไปใช้ทำไงบ้างนะครับ เท่าที่เราดูจากตัวเลขของเราเนี่ยอย่างน้อยก็มีเกิน 10%นะครับที่กลับไปแล้วก็ไปทำ ของตัวเองนะครับ น้องๆบางคนก็ ที่เคยผ่านเข้ามา แคมป์ของเรานะครับผมจำได้ปี 2014นะฮะน่าจะมีน้องสักคนที่อยู่ที่ น้องเอ็มนะครับคือซึ่งเคยมาเข้ามาจอยเราเนี่ย ก็ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่ คณะธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติของที่สงขลานครินทร์นะครับ
อ๋อ
ก็อันนั้นเขาก็ไปพัฒนา หลังจากจบแล้วนะครับเป็นพวกนักวิจัย ของทางด้านการเกษตรนะครับ แล้วก็ใช้องค์ความรู้อะไรต่างๆที่เขา มีนะครับ ไปพัฒนาในพื้นที่ของเขาในจังหวัด สงขลานะครับอันนี้